เคยไหมที่จะทำอะไรสักอย่าง แต่ก็ดันลืมทุกที วันนี้เราจะมาขอนำเสนอแอปแจ้งเตือนใน iPhone นี่แหละคือเพื่อนซี้ของคนขี้ลืม แอปนี้เป็นแอปที่ติดมากับ iPhone ทุกเครื่องเลย ไม่จำเป็นต้องโหลดเพิ่ม มันจะช่วยเตือนความจำทุกอย่าง ตั้งแต่ล้างจานไปจนถึงส่งงานอาจารย์เลยทีเดียว ข้อดีเลย คือมันสามารถเชื่อมกับ Siri หรือแอปปฏิทินและ iCloud ได้อีกด้วย ถ้าใช้หลายเครื่องเนี่ย ข้อมูลก็สามารถซิงก์กันได้อีก สะดวกสบายสุดๆไปเลย เรามาลองเริ่มใช้งานกันเลยดีกว่า กดปุ่มเพิ่มเตือนความจำใหม่ แล้วพิมพ์สิ่งที่อยากเตือนลงไป เช่น อ่านหนังสือก่อนนอน หรือว่าอื่นๆ เมื่อเสร็จแล้วลองแตะไอคอน ไอ ด้านขวาก็จะเจอตัวเลือกเพิ่มเติม เช่น การตั้งวัน และเวลาที่ต้องการจะเตือน อย่างของเราเรียกเป็นวันที่ ยี่สิบห้า จากนั้นก็มาดูเวลาที่จะเตือน สามารถแจ้งเตือนได้ตามอิสระตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลย อย่างของเราจะเลือกแจ้งเตือนเป็นตอน สี่ทุ่ม ทั้งนี้ก็ยังสามารถเลือกการเตือนความจำล่วงหน้าได้อีกด้วย หรือว่าจะเลือกการทำเป็นประจำ ซ้ำๆทุกวันก็ได้เช่นกัน หรือทุกสัปดาห์ก็ได้ จากนั้นเมื่อเลือกเสร็จสิ้นแล้วก็ให้กดปุ่มเสร็จสิ้น แค่นี้ก็ได้แล้ว หากเพื่อนๆมีหลายเรื่องที่ต้องให้จำ เราขอแนะนำการเพิ่ม list รายการเอาไว้ กดเพิ่ม list และใส่ชื่อ list ที่เราต้องการ เช่น ประจำวัน ถ้าอยากจะให้ดูน่ารัก ก็สามารถเปลี่ยนสี หรือว่าเปลี่ยนไอคอนได้นั่นเอง และในแอปเนี่ยก็ยังมีไอคอนน่ารักน่ารัก เอาไว้ให้เราได้เลือกสรรกันอีกด้วย เมื่อสร้าง list รายการแล้วก็จะทำให้การจัดระเบียบเนี่ยง่ายยิ่งขึ้น ทั้งนี้เราก็ยังสามารถใส่รายการย่อยภายใน list ของเราได้อีก เช่น ทำงานบ้านหรือว่าซักผ้า พอทำเสร็จเราก็สามารถติ๊กออกได้เลย สุดท้ายนี้เพื่อนๆอย่าลืมไปเปิดการแจ้งเตือนไว้ในแอปตั้งค่ากันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนั่นเองค่ะ ถ้าใช้บ่อยๆแล้วรับรองว่าชีวิตเป็นระเบียบขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ มีประโยชน์สุดๆเลยใช่ไหม อย่าลืมไปใช้ตามกันนะ